สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับ Arise Crossover อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาอีกแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นอัปเดตที่แบบ ใช้ได้เลยนอกจากนี้ยังมีแบบเรื่องของโค้ดเข้ามาด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าอัปเดตในครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยแอดมินเนี่ยเขาบิดเบลูจีนะทุกคนรอบนี้คือมีโค้ดมาให้แล้วนะฮะเป็นเรื่องของเบลูจีนะฮะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับเป็นโค้ดตัวนี้นะฮะทุกคนเป็นเบลู rank G นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเบลูผมก่อนอ่ะเบลูเนี่ยผมมีอยู่แค่ตัวเดียวนะทุกคนอ่ะทุกคนลองเช็คดูนะไม่ได้โกหกครับทุกคนอันนี้ลองเช็คดูนะแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับทุกคนให้เราไปใส่โค้ดนะครับอ่ะโค้ดโค้ดนี้เลยนะเดี๋ยวนะ อ่ะใส่โค้ดตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะตรงนี้นะแล้วก็เอาโค้ดที่ผมผมโชว์ตรงนี้นะครับใส่ไปเลยนะทุกคนหรือว่าทุกคนอาจจะดูคอมเมนต์ผมก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์ผมจะทิ้งไว้ให้เนาะทุกคน อ่ะในเบลูจีอ้าวนี่ไงทุกคนเห็นไหมผมได้เพิ่มมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเออ ทำไมมันทำไมมันเล็กจังอะ ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ทุกคน ผมขอมาเปรียบเทียบกับตัวตัวที่ผมได้มาแบบว่าใน เอ เอฟ เค หน่อย นี่ใน เอ เอฟ เค ใช่ไหมตัวนี้ได้มาจากโค้ดนะครับโอ้โหทุกคน คือ มันตัวเล็กมากเลยนะทุกคน ดู <laughs> ตัวซ้ายคือได้จาก เอ เอฟ เค ครับตัวขวาคือได้จาก จากโค้ดฟรีนะเล็กแต่แบบแจ๋วครับทุกคนโอ้โห ตัวแบบเล็กกว่าตัวผมอีกครับทุกคน โอ้โห เฮ้ยแล้วนายมาไงเนี่ยโอเคครับทุกคนครับมันมีโค้ดหนึ่งนะทุกคนอันนี้นะครับเป็นโค้ดเหมือนจะเป็นน้ำยานะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตรอบนี้ก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับทุกคนครับ หลักๆเลยที่ผมเห็นคือเป็นไอคอนเกาะต่างๆนะครับเหมือนแบบสัญลักษณ์มันก็เปลี่ยนไปนะทุกคนดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับดูแบบเท่ขึ้นมาเยอะเลยนะเห็นไหมโอ้โห เออรู้สึกว่าสีมันดูเข้มๆขึ้นด้วยนะทุกคน สวยดีสวยดีครับทุกคน โอเคต่อไปนะครับไปดูตารางอัปเดตเนาะ อันแรกคือเป็นเรื่องของ Enchant ใหม่นะครับทุกคน ก็เหมือนจะเรื่องอ๋อ Enchant ตัวนี้จะเพิ่มเหมือนแบบ drop rate นะครับทุกคนเราสามารถอัพไปถึงเลเวลหกนะทุกคนยิ่งแบบเลเวลสูงอ่ะโอกาสที่คุณจะแบบตีแล้วแบบว่าได้ของเนี่ยเยอะขึ้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่ามันคือตัวไหนเนาะทุกคน Enchant ใหม่ ไหนเดินดูซิ ฟึบอ๋อเดี๋ยวนะต้องกดตรงนี้สิ อ่านี่ไงอันที่สองเห็นป่ะมันจะเป็นรูปรูปเงินตรงนี้นะครับทุกคน lucky ตรงเนี้ยนี่แหละคือเป็น enchant ใหม่นะทุกคนเหมือนจะเพิ่มแบบ เพิ่มเรื่องดวงอ่ะทุกคนอืมที่ผมคิดนะประมาณนี้ นะทุกคนก็ลองลองมาสุ่มกันได้นะครับต่อไปคือ New Dungeon นะทุกคนมี dungeon ใหม่ มี dungeon มาใหม่สาม dungeon นะครับแล้วก็เป็น New Intro อ๋อ เป็น intro boss นะครับ เวลาเราเจอบอส แล้วก็เป็น guild system นะครับ guild system รู้สึกว่าผมจะไม่ได้อยู่ในกิลเนาะทุกคน มันจะมีเรื่องของเลเวล เรื่องของ damage เรื่องของระยะให้กับพวกเงาของเราอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย รู้สึกว่าใครที่เป็นหัวกิลเนี่ยจะสามารถปลดล็อกพวก limit ของการใส่ตัวให้ให้ให้แบบให้แบบว่าคนใน clan ได้ด้วยนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้มีกิลเนาะทุกคน อ่า แต่ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะเป็นเรื่อง shop update นะครับทุกคน อ่ะ shop update ก็จะมีประมาณนี้นะ อ่า มีเรื่องของสัตว์เข้ามาด้วยนะ มีสัตว์บินได้แล้วก็สัตว์เดินนะครับทุกคน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าเราสามารถเอา ticket ไปซื้อได้นะครับคน สายฟรีไม่ต้องแบบว่ากลัวหรือแบบตกใจนะทุกคน โอเค อันนี้คือ gem boost นี่ไงที่ผมบอกทุกคนน่ะ เห็นไหมอ่ะ gem boost นะครับ เห็นไหมทุกคน สามสิบเก้า Robux หรือว่าใช้ ticket ก็ได้เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน บวก gem ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาที cash ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาที แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาทีเหมือนกันนะทุกคน จะมีเรื่องแบบว่า อ๋อ เพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไอเทมเหรอ มีโอกาสได้ไอเทม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อ๋อ อันนี้เป็น Shadow เหรอ โอกาสได้ Shadow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเค อืม น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ ที่ผมดูดูมานะครับทุกคน อือฮึโอเค อันอื่นก็เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรอีกนะครับทุกคน อ่า นี่คือโค้ดที่เราใส่ไปก็จะได้ประมาณนี้นะ ได้ของสามอย่างนะครับทุกคน มีอะไรอีกไหม โอเค แต่ผมชอบเบรูที่สุดละทุกคน อืม ไม่คิดว่าเกมเขาจะเอามาแจกนะครับทุกคน ตอนแรกเห็นเกมเขาแบบประกาศบอกจะให้ตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแล้วครับทุกคน แล้วเขาก็บิดนะทุกคน แต่ไม่แน่ใจ แต่ไม่ แต่ไม่คิดว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเขาจะเอากลับมานะครับทุกคน เขาจะให้แบบผู้เล่นเนาะทุกคน โอเค ก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน ไอ้โค้ดเนี่ย โค้ดที่แจกเบรูเนี่ย มันมีข้อแม้นะครับทุกคน มันมีข้อแม้นะ ข้อแม้ก็คือคุณต้อง rank S บวกเท่านั้นนะ คุณถึงจะใส่โค้ดนี้ได้นะครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ